ดูนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ลูบไปธรรมดาเนี่ยค่ะ มันจะมีความเป็นสครับ นะคะ แล้วก็เป็นมาสขึ้นมา เพราะว่ามันจะมีนวัตกรรมใหม่ที่มันโดนอากาศแล้วเนี่ย มันจะพองฟูขึ้นมา แล้วกลายเป็นมาสแล้วตัวมันเองเนี่ยมี acid ที่แบบว่าปริมาณเจ้มจนมาก concentrate มากนะคะ เห็นไหมคะ มันเริ่มเป็นมาสแล้วไหมคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่แพ้ acid ง่าย หรือมีความระคายเคืองง่าย หน้าบอบบางรีบล้างออกเลย แต่ค่อยๆ แบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้5 4 3 2โอ้โห <laughs> เป็นไง โอ้โห เรียกได้ว่าขาวแบบนะคะ ขาวบ้านพังมาก ไอแพนด้าชอบเป็นแพนด้าบ่อยเพราะเกิดจากการสะสมเซลล์ที่ไครอบดวงตา และไม่สามารถเอาออกได้จากการล้างหน้าการเช็ดการนู่นกันนี่กันนั่น เนาะการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอประกอบด้วยเนี่ยแพนด้าคือจะดีขึ้นเยอะมาก ตัวนี้บอกได้เลยว่า fierce มากค่ะ วิธีการใช้งานที่จะไม่ทำให้เกิดผื่นระคายเคืองนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าพี่พี่จะสอนอย่างละเอียดชัดเจน เขียนเป็น manual ให้ค่ะว่า วันหนึ่งควรล้างกี่ครั้ง ควรล้างยังไงต่อเนื่องได้หรือไม่ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลัดเซลล์ระดับ hardcore เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานต้องใช้งานแบบเป็นมวยหน่อย ไม่งั้นคุณเกิดอาการระคายเคืองและแพ้ค่ะ นี่คือสิ่งที่พี่แตกต่างจากการที่คุณซื้อจาก Watsons Lazada Shopee เพราะเขาจะไม่สอนการใช้งานอย่างละเอียดให้กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปใช้งานสเปะสปะเลอะเทอะเปื้อน คุณรับรองว่าคุณผื่นขึ้นหน้าแน่นอนค่ะ ดังนั้นต้องอยู่กับพี่เท่านั้นนะจ๊ะตรงจุดนี้ขาวมากนะคะ อยากซื้อถูกและส่งฟรีซื้อที่นี่ค่ะ 549 บาท 300 ml ขวดเท่าในที่รีวิวนี้เลย ไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลย ไม่มีจกหมกตาหมกเม็ดแน่ๆนะคะ และสูตรนี้เท่านั้น สูตรที่ใกล้เคียงและคล้ายกับหน้าตาตัวนี้ แต่ฟังก์ชันไม่ใช่มีนะคะ เพราะนางออกมาหลายสูตรมาก นางเป็น cleansing ผักที่จะมีหลายสูตรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสูตรแบบบล็อกเกอรี่อะไร everything แต่ถ้าเอาเรื่องหน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กนะคะลดเลือนริ้วรอยและฝ้ากระต้องสูตรนี้เท่านั้น มันจะมีสูตรหนึ่งที่มีความใกล้เคียง แม้กระทั่งฉลากก็ใกล้เคียงมาก แต่สูตรนั้นไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ Thank you for watching you สนใจสินค้าตัวไหนมาซื้อกันนะคะ